คือไปไกลแท้ มีกี่ขั้นบันได ไปไหนกันครับ
ไปเที่ยวทะเล ไปปีนเขา
เอามาถือเอาโทรศัพท์นี่ อุ้ย แค่นี้ปวดขาเว้ย
ก็หนูวิ่งอะ
เมื่อยแล้วแม่ ไป ขับรถไป
บน ตอนลงอ่ะหนูกลิ้งลงไปเลย จะได้ถึงเร็ว เอ้า ปิดนะนี่ ไหว้หลวงตาก่อน เออ
ไปดูตรงนั้น ทำไมเขาไม่ใส่กางเกง
เอ้า เขาทำทางขึ้นทางนี้ใหม่ละ
ขึ้นรถตัวนี้
อ้อมไปนู่น
เอามันอยู่จัง
ต้องเห็นจังสิ
เอามันบ่หัดเลย
ฮะ ก็หัดอีกที่ไป
หัดสุดแล้ว สุดแล้ว
พ่อไปขึ้นตรงนั้นไหม
ระวังหมาด้วยลูก อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เบิ่งหมานะ
ไป กลับรถไปแม่ ช่วงนี้บ่มีไผมา
เอ้า บ่แม่นเทศกาลเนาะ
ดีแล้ว มันจังสิบ่ตัน
เออ เราจังสบาย อย่าไปใกล้หมาเลยลูก
หมาเป็นยังลูกอะ
มีปลาอยู่บ่
นี่พ่อผมจะ
ปลาหยัง น้ำบ่แม่นบ่
ปลาเด้อ
ฮะ
ปลา
ปลาให้หยังบ่เห็น
มันอยู่ในน้ำ มันว่ายน้ำ
บ่แม่นกระทืบคลื่นมันกระทบหินบ่
โอ้ย พ่อ
มาสร้างว่า
พ่อบ่เข้าใจบ่อยู่นี่ ยามชิดเบ็ดนี่แหละ โอ้ย ปลา
โอ้ย
ปลามันว่าย
พ่อคะดูนี่
ปลามันว่าย
เจอจักรยาน
โอ้ นี่ๆๆ เห็นละ ปลานิลมา ปลานิล ปลานิลเนี่ย
ใช่ปะ
เบิ่งดีๆ จ้ะ นั่นแหละ หนูจะไปขึ้นอีกเหรอ
ไปทางไหน
เขา
นี่ขึ้นตรงนี้ก็ได้ นี่ไง ทางลัดไง
ทางลัดเลยค่ะ
สิลัดอยู่บ่
ในฝันคืออะไร
ฮะ
ในฝันคืออะไร
ฝ่าไปฝ่ามา เดี๋ยวพญาแป้งกิน
มันเป็นทางลัด